ครับสวัสดีครับ วันนี้เราสิมา ลาบเป็ด ตัวใหญ่ครับน้องซื้อมาสองตัว กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ นี่ ผักก็ซอยแล้วแล้ว เดี๋ยวสิมาซอยแล้วก็มาลวนครับ กับต้ม แซ่บๆเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน ตัวใหญ่เลย นี่ครับซอยแล้วแล้วเดี๋ยวเราสิมา ลอกหนังออกตัวนี้สิใส่หม้อต้มเลย เป็ดสองตัวได้บักหลายพี่น้อง นะครับหลังเราซอยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยได้บักหลายบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่ เป็ดสองตัวครับนี่ เดี๋ยวสิมาลวนครับ ข้าง น้ำมันใส่จักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวน้ำมันสิออกจากเป็ดกระเทียมครับ ข้าวเหนียวเราก็นึ่งเรียบร้อยแล้วทางก็เป็นต้ม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน นี่ครับกระเทียมเราได้ที่แล้วเราสิมาเอาหนังลงเลย เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนปรุงครับมัน ใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยครับช่วงนั้น ลืมเปิดเสียงครับว่าหั่นพี่น้อง <laughs> ได้ยินว่า นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับสอง อันโลกว่า สองโลสองโลกว่าเนาะว่าหั่น นี่ครับ เขียบหน่วยใหญ่เบิ่งเด้อใส่กับบักนาว นาวหน่วยเดียงพี่น้อง หน่วยอันนี้ เขียว โอ้ใหญ่เลยเบิ่งตา ใหญ่กว่านิ้วโป้อีกตา นี่ครับ รวนเป็ดครับน้ำมันนี่ขึ้นมาจากในเนื้อโดยเฉพาะเลย เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเป็นอันโอเคแล้วครับเดี๋ยวสิไป ไว้ข้างนอกให้มันเย็นก่อนเราค่อยสิมาปรุงต้มเราก็ เปื่อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมารอปรุงครับตัวนี้ก็สิเป็น ตะไคร้ครับผมขั่ว หอมๆครับ นี่ตะไคร้ขั่วครับ เราสิมาใส่ลาบเป็ดครับโอ้สุดยอดเลยหอมสมุนไพรครับสูตรนี้ โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุง ถ้าก็เป็นใบมะกรูดทอดครับผมกรอบๆนี่พริกน้ำบักนาวไว้ใส่ นี่ครับใบมะขามจากต้นได้ซ้ำแล้วเดี๋ยวมาใส่เลยขามสดๆ ครับหัวข่าขั่วครับผม รวนให้ใหม่ๆจักหน่อยสิหอม พอปิดเตาเลย เดี๋ยวสิมาสะเด็ดครับแล้วก็ใส่ในลาบเป็ดเรากับกระเทียมรวน นี่ นะครับปรุงเลยพี่น้องนี่ น้ำว่าจอครับผม เนื้อเขาน่าสินุ่มพอนะ โอเคครับใส่ได้ ใส่เข้าไปเลยแต่ว่าเขา ขั่วหอมๆครับ ตะไคร้ครับไอ้ หัวข่าครับผม ขั่วรวนหอมๆสมุนไพรล้วนๆครับ น้ำกระเทียมดองครับ เต็มสูตรเลยมื้อนี้มีน้ำกระเทียมดองนำ ผงนัวครับผักเขาครบเลยมื้อนี้ รสชาติการลาบเป็ดก็สิออก เปรี้ยวนิดหวานหน่อย เผ็ดครับผม ใส่เกลือเข้าไปว่าหั่นน้ำปลาครับพี่น้อง ต้มเฮาก็เปียอิหยังล่ะเดี๋ยวนี้ ต้มเฮาก็เปียละ รสชาติสิจัดๆจักหน่อยลาบเป็ด อีกจักเครื่องหนึ่งครับ จัดนิดเปรี้ยวหน่อย ตามด้วยน้ำบักนาวครับบีบไว้แล้ว เดี๋ยวฝ่าใส่หลายครับใส่ประมาณพอดีก่อน นี่ครับ หนังเฮาที่ว่าเฮาล้วน บ่ได้บ่ได้กรอบแห้งครับพอดีพอดีเอาน้ำมันมันออกนะ อืม กินใส่แล้วไปเคี่ยวไหม เดี๋ยวเลยเด้อนี่ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วใส่เลย น้องอยากมื้อนี้ได้ซื้อเป็ดมาให้เฮ็ดให้กินครับ คิดอยากต้มตอนแรกว่าสิย่างตัวหนึ่งแหละพี่น้องแต่มันใช้เวลาหลาย เทื่อสิหมักเทื่อสิ หมักทิ้งไว้ครับเป็นเครื่องชั่วโมงเป็นชั่วโมง แฮ่งหมักข้ามคืนแฮ่งดีครับเป็ดสิได้เข้าเนื้อเข้าหนังแซ่บ ก็เลยว่าเฮ็ดลาบหมดละเลยว่าลาบกับต้มเอา เอาผักมา เบิ่งเด้อพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้อครับน้ำมันออกจากเป็ดบักหลายเลย ก็เราบ่ได้ใช้ครับ เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่ง โอเค แจ๋ว เผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อยหวาน เดี๋ยวผักเราใส่เลย หอมเปรย์ หอมหัวใหญ่ครับใบมะกรูด ผักอันนี้ ผักขะแยะ ผักมิ่นบ่เขาเอิ้นภาษาไทย หลายคนถามว่าผักขะแยะมันผักหยังเขาว่า
หมิ่นมันก็ต่างหาก
บ่แม่นบ่แม่นผักขะแยะแยะบ่
ภาษาไทยเขาก็เอิ้นสาระแหน่
สะระแหน่มันสิแม่นบ่บ้าบ่ บ้านเราเอิ้นสะระแหน่อยู่บ่หยังภาษาไทยเอิ้นสะระแหน่ก็ บ้าบ่
เอาหมิ่นมันก็ต่างหากหมิ่นมันก็หมิ่นเห็นบ่ที่เขาเอามาใส่แล้วเขาซื้อมาแล้วมันเขียวๆน่ะเออ
เมี่ยน ใส่เหล้า สะระแหน่ล่ะบ้านเรา แล้วแต่เขาสิว่า <laughs> นี่ครับลาบเป็ดหอมๆพี่น้อง
แล้วสิไปอ่าน Google ดอก
ต้มเราก็เรียบร้อยเอาผักไว้ใส่ต้มจักหน่อย เนาะ มันเซาร้อนแล้วล่ะ แต่รสชาตินี่ย้านใส่พริกอีกอยู่จักหน่อยหรือว่าสิแบ่งให้ลุงเพิ่นก่อน ข่าบักนาวหั้นเอาบักนาวมาในเลาครับบักนาวบ่ได้ซื้อ เลยสิแบ่งไปให้เพิ่นนำจักหน่อย น้ำหมดแล้ว อืม จวดครับ พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับเต้ทางแบ่งไปให้ลุงเพิ่น ครับเบิ่งไกลๆนะครับอุ้ยสุดยอดเลยครับ ลาบเป็ด ลูกอีสานในต่างแดน ต้มเป็ด มันฮ้อนครับ มันเยี่ยมๆเลยพี่น้องเอ้ยแบบขามอ่อนครับ แก่ทั้งอ่อนมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาพร้อมเสิร์ฟเลยครับ นะครับสิบแซ่บในกันเบิ่งดิล่ะพี่น้องเอ้ยใบมะกรูดครับใบมีบ่มีครับพริก ล้วน กรอบๆนี่ครับต้มเป็ดเฮาหน้าตา เป็นตากินบ่พี่น้องสีสันลาบเป็ดเฮาโอ้ยคุณ บ่ต้องบอกถึงครับความแซ่บ นี่ ตอนนี้ต้มเป็ดนี่ใส่ไอ้กระเทียมดองนะครับ กับลาบเป็ดครบสูตรครับมื้อนี้ ไปแลนเหี่ยมันเดี๋ยว <laughs> กินหน้าลูกไปแลนเนี่ยนะครับแซ่บๆเนี่ยพี่น้อง พร้อมลงมือครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ต้ม
มาเด้อลาบเป็ดลาบเป็ดแซ่บๆ
นะครับ ลาบเป็ดแซ่บ
<laughs> อยู่ต่างแดนก็ได้กินได้ลาบเป็ดเนี่ย
นี่ครับ เจ้ามือนางอยู่ข้างในคนซื้อเป็ดมา นี่ครับพริกน้ำ อืม
อืม ลองไปนำ
ใบมะกรูด อืมไม่เดือดขึ้นมาใบไงเหรอ เพื่อเดือดพักแวนครับอืม
เขากินดิบอยู่มัน
อืมโอ้ยลวกแล้วเดี๋ยวล่ะ ครับบ่เห็นเขากินดิบจักเทื่อ ครับแซ่บๆเนี่ย เขากินกับป่นบ่แม่นบ่
อืม ข้าวหนึ่งจุดป่า
อืม
กินกับป่นกับแจ่ว ก็ลาบเป็ดอะไรก่อน
ต้มให้สดร้อนๆก็เย็นก่อนน่ะ อืมสุดยอดเลยพี่น้อง ครบสูตรเลยมื้อนี้ผักก็ครบ แนวปรุงก็ครบ
ใบเลิศ มันจะใส่ ต่างประเทศเนาะ
ของเวียดนาม บ่แม่นของไทยดอก
อืม
ยาสาอื่นกิน
โอ้ยนี่ไปเป็นหยัง สด หอนๆต้มเปิดต้มเปิด ต้องเฮ็ดลาบเป็ดขายกับต้มเป็ดขายนี่นะส่งสิขายดีนะ
ไปไปล่ะ
มื้อคนซื้อ
นั่นแหละ
ครับขี้คร้านเฮ็ดขาย
มันแม่เฮ็ดก้อย เฮ็ดขาย
อืมขายในเมือง
บ้านเราอยู่ไกลตลาดเนาะ แต่พอได้ค่าน้ำมัน
อืมยังขับไปมันก็ ได้อยู่สุดละ มื้อนั้นเนื้อก่อนนึงก็ยังเด็ด สามกล่อง
ต้มแซ่บๆคั่วพริกใส่หอมๆ อืมยังเข้าหน้าหนาวๆบาดเข้ากันคักต้มเป็ด
ปลาต้องกินปลาเนาะ
ฮะ
ปลาต้องกินปลา
อืม ขาดแต่แจ่วครับ ขาดแจ่วจิ้มกับเป็ดนำยามต้ม สิแซ่บ
เด้อเด้อลาบเป็ดมาเด้อ
อืมจืกดากตัวนี้
มาถึง
อืม
อ่ะเขาแพ้ว
มันดากมันพี่น้อง
<coughs> เขาแพ้วก็มีแต่ละ เขาแพ้วก็ซื้ออยู่เลย
นี่บักเขือ
อืม
แพ้วก็คือ
อยู่ในตู้เย็นเห็นอยู่
เสียไปอ่ะ
มันบ่เห็นบ่
อ๋อเขาว่าเขาสุก
ก็ผักหลาย
ข้าวก็กินบ่หมดดอกผัก
อยากกินสุกมัน
มีต้นน้ำมะเขือ
มื้อว่างๆค่อยจัดกุ้งตัวส่ำแขนมาให้เบิ่งพี่น้อง
โอ้ยเผ็ดเขาเว้ย พริกมา
ได้จัดมาอยู่ ลูกโดดหอมๆครับ ใส่เข้าไปเลย อืม
ซื้อมาหน่อยจ้าอัน
ฮะ
ตู้
ข้าว
ทอดที่เด็ดแซ่บเนาะ
หยัง
เป็ด
บ่ทอดนะย่างกินใส่พริกใส่หยังก็แซ่บนะ แซ่บหมดล่ะว่าแต่เฮ็ดขึ้นบ่เค็ม ไม่ซื้อมาเฮ็ดซื้อมา ของมีมันเฮ็ดหยังก็แซ่บ โอ้ยพริกสามลูก เหงื่อแตกเลย
บ่ว่าถ้าลาบเป็ดบ่ล่ะ
หมดเต็มหม้อ
โอ้ยฝนเต็มหม้อเลย
ลาบสองโตนะ
อืมคือหมดบ่ว่าสิย่างแล้วต้อง ข้ามมักต้องรอเวลา เฮ็ดเฮ็ดให้มันหมดอะ
ยึดมาอยู่ในเป็นงานผักนะ เฮ้ย
เขาขายหยัง
ก็ได้เอาไปหยัง
มันดีบ่ฮอดแขนสั่น ผักตัวนี้มันต้องลวกมันดีกว่าเฒ่าเอาไม่ไม่ค่อยหลาย
เขาลวกแล้ว ที่เต้นมัน
เจ้า
แก้โรคมะเร็งนะครับ
ผักบ่ได้ลวกหรอกยังบ่ทันจับอยู่เลยว่าลวกบ่ลวก ผักลวกจนพอแห้ง
ข่อยบ่ได้เป็นมะเร็ง
แก้โรคข้อพอก
ว่าเออแก้วกระเพาะ
แต่กี้มันก็ไผ่ขางเฮียนเฮาหลายว่าซั่น
ไฟพญาจัง ไฟมันจะโจอันเป็นหัวหันมันจะโจ ทางห้องพญาเก่า
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
โอ้ยแต่กี้มันก็สิได้ขายบ่ผักพวกนี้กับผักนี่จั่งซี้ เดี๋ยวนี้ขายฮอดต่างประเทศ
เนี่ยมันจักเสือมาเนี่ย
กับไอ้หมากอิหยังบักสะไลขี้นก ผักแว่นผักอันนี้ ออกฮอดต่างประเทศตั่วมื้อทุกมื้อนี้
คนมันบ่ถูกกินเนาะ
ถ่ายรูปใส่กล่อง กล่องละพันห้าพันห้า
มันสิคุ้มบ่ล่ะ
อ่ะเล็กตัวละตัวหนึ่งก็สิบ่ได้หลายตัวอยู่บ่กล่องละสองพัน
หาผักหาเผือกเลยอะ
ต้ม
เฮ็ดกินเจ้าของง่ายสุด
ต้มชุดละพันห้า ออมเพีย
รสชาติมันบ่คือกันเดะปากคนผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
อืม อันนี้แซ่บละ
มันแซ่บอยู่แหล้วแซ่บเจ้าของ หาบ่แซ่บเขาเฮ็ดจั่งใด
เขาก็ซื้อเทื่อเดียว
อืม
อืม ว่าแม่มื้อหลังเขาสั่งเพิ่มอยู่หรอ แซ่บคักค่ะ ขึ้นเจ้าว่าแล้วหลังจะจ้านถ่ายรูปมาให้เบิ่ง
เขาเทอีกหมู
แล้วแต่สิเทแหล้วคันสั่งอีก
อืม
อยากได้ออมเสียเด้อเนาะ
เอาเผืองก็แซ่บแล้วเนาะ
เสียมาขายเลยค่ะ อืมเฮ็ดกุ้งทอดเฮ็ด
หืม
เฮ็ดกุ้งแล้วเฮ็ดทรง นี่มันแรงแค่นั้นแค่นั้น
ลงไปอ่ะคือยังไปโดนครับ
เราปั้นๆสิมาเลยนะ
ฮะ บ่แม่นเจ้าของเอาไปส่งแล้วมาโลดเดะ
โอ้ยคิดฮอดพ่อใหญ่ทองเด้ ต้มเป็ด ทอดเป็ดแกม เห็นบ่ล่ะอั่นโทรศัพท์สอตะเปีย
อยู่ไส
โทรศัพท์เสียป่ะ
เสียอยู่ไส
เสียหมดนี่ล่ะ ยังเอาไปลงสิมอยู่ไสยังอยู่หม้องตีไก่อยู่หา
โอ้ครับว่า เวลามันขึ้นมอเตอร์ไซค์มันสิหลุดถงเลย
ประมาณเฮียนนำหาสองรอบสามรอบก็บ่เห็นลงยาบ่
บ่
อืม
จักแล้ว
มาก็บอกกันมาหาสวยกัน โทรเขาก็ติดอยู่ไม่ผู้รับ
บ่
ยากว่ะ
บ่รู้แหล้ว
อืมข้างทาง
อย่างมันใส่ถุงยาง
มันเสียบ้านเฮามันแล้ว
บางเทื่อยัดใส่ถุงนั่นยามขึ้นรถนั่นมันก็ตกยามเราขี่รถนั่นมันดันขึ้นมา นั่งรถมอไซค์
มันมาเมียนไกลมันมันมันว่างไว้
อืม
มันมาหาแบบมันเป็น มันหาสวยกันจะบอก
โทรศัพท์สองเครื่องพู้นเนาะ ตัวใดเสีย ตัวเครื่องใหม่เครื่องเก่า บ่แม่นสิเครื่องใหม่บ่เนาะใช้เครื่องใหม่ เครื่องเก่าบ่ค่อยได้ใช้
เงินสองลบสามลบลงยาว่านำหาบ่พอ
โอ้เหงื่อแตกเลย ขนาดอากาศ เย็นเย็น
เข้าบัน
มันบ่เป็น
ต้มก็เปื่อยดีครับ
หัว
ครับแซ่บๆแน่นะครับตากเพิ่มมาอีกแล้วตบอืมปวดคนเลี้ยงไอ้พุ่น
จะหาบ่มีมันทอด
คนซื้อเป็ดอยู่พุ่นคนเฮ็ดอยู่นี่เขา <laughs> แซ่บๆเนื้อคิดอยาก
ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพอืม อาหารก็เจ้าภาพซื้อ เสียเสียเลี้ยงลาบเป็ด เสียเสียเสียเป็นผู้เฮ็ด
แซ่บครับคลิปนี้ไว้ซ้ำเนี่ย คลิปหน้าเจอกันใหม่